ยะลาอยู่ไหมครับยะลา ยะลายังอยู่ในห้องประชุมไหมครับ
ยังอยู่ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับตัวแทนจากยะลาเชิญเลยครับ
อ๋อครับผมสวัสดีครับเพื่อน
เป็นยังไงบ้างเขาโยนบาปให้เราอย่างนั้นคิดยังไงบ้างครับ
ผมก็ เชื่อมั่นในพระเจ้าในความดีครับ ก็ธรรมดาก็มีสายตรงข้ามว่าธรรมดาครับ ก็ไม่มีอะไรครับ เพราะยึดมั่นในศาสนาครับ และยึดมั่นใน ความดีและคุณธรรมและรัฐธรรมนูญและอาณาจักรไทยครับ เพราะตามหลัก ทุกศาสนาสนับสนุนให้ทำดีครับ เพราะผมยึดมั่นพระเจ้า ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เพื่อปกป้องสถาบัน ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับก็ชัดเจนนะครับว่าเราไม่มีความคิดที่จะไปแยกประเทศแบ่งแยกชาติศาสนานะเพราะฉะนั้นเรื่องของไทยนี่ขุดอย่าไปเยอะอย่ามาโกหกใส่พี่น้องมุสลิมเราเลยนะครับ
โอ้ ไม่มี ไม่มี ไม่ครับ ไม่
ใช่ครับ
แต่เสี้ยวนึงก็ยังไม่มีครับ
ใช่ครับผมนี่อยากจะเรียนผมมีบ้านอยู่107หมู่ที่4ตำบลสวยปาดีอำเภอสวยปาดีนราธิวาสนะ
ครับผม
แล้วผมเรียนอยู่ที่โน่นนะ ผมเติบโตใน 3จังหวัด3จังหวัดภาคใต้ผมเติบโตที่นั่นนะ
อ๋อครับ ครับท่าน
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเข้าใจพี่น้องที่นี่ดีผมเกลียดมากเลยการที่ไปโกหกใส่คนแถว3จังหวัด ไปใส่ร้ายเขาไปใส่ร้ายเขา
ใช่ครับ ครับผม
ไปอ้างแบบหากินกับเขาอะใช่ไหม
<laughs> อันนั้นคุณ สมมติว่าคุณไม่มีคุณธรรมครับไม่มีสัจจะ
ใช่ใช่ใช่
คุณธรรม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันในวันที่เขาไปที่สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยผมอยากให้พี่น้องมุสลิมเราเนี่ยนะ อย่างน้อยก็ไปยืนถือป้ายหน่อยที่สภาเนี่ยให้เขาเห็นหน่อยว่า
ครับ
เราเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ ได้ครับท่าน
ครับครับเดี๋ยวก็เจอที่สภานะครับ
ครับผม
ขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์อุทัยเอาเชิญภูเก็ตหน่อยครับภูเก็ตอยู่ไหมครับ ภูเก็ตอยู่ไหมครับภูเก็ต